สบายดีพี่น้อง ตอนเช้าเช้าพี่น้องกระโบเช้าเด้ประมาณ8-9 โมง ตอนเช้าเช้าลงมาประทันพี่น้องน้ำสิขึ้นประมาณนี่แหละ ขึ้นสวยสวย มีเด็กน้อยเล่นทรายคนเดียว หาดสวยขนาดเลยพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีพี่น้องเห็นแดดมีลม ฟังคลื่นทะเลไปเด้อ อุ้ย ครับ น้องสิงห์สวัสดีครับ สวัสดีครับหล่อๆเร็ว อู้นพี่น้องคลื่นสวยๆ มีชิงช้าด้วยน้องสิงห์ สิไปเล่นบ่ น้องสิงห์เล่นอะไรลูก ว้า ตักทราย ไหนปู ปูอยู่ไหนมีปูไหม มีปูไหมครับ ปู ทำนี่ทำรูปปลา ว้าว เก่งลูก เก่งครับเก่ง ว่าสิลงมาแต่เช้าก็บ่ได้ลงพี่น้องโอ้ย ลูกสองลูกสามพี่น้อง <laughs> เอาตามสภาพเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ9 โมงแล้วพี่น้อง9 โมงแล้วตอนนี้ ตอนลงมาแรกๆก็ประมาณ8 โมงกว่าๆตอนนี้9 โมงแล้ว9 โมงกว่าแล้วพี่น้อง เพื่อที่จัดสรรลูกชายคนหล่อแล้วเนาะ โอ้อากาศดีเด้อพี่น้องมาอยู่ได้หลายคืนเลยอากาศหากะซีนี่ คูมือเนี่ยเพิ่นมืดพี่น้องมืดเลยนี่ ตอนเช้าๆนี่ก็มืดพี่น้องหากระแดดออก โอ้โหพี่น้อง หาดเจ้าหลาวเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มาเที่ยวได้เด้อหาดนี่สวยมาก ทรายนุ่มนุ่มพี่น้องทรายนะแบบ อย่างในทรายนะคืออย่างในพรมพี่น้อง อากาศดีดี พี่น้องที่ยังบ่ทันละเคยมาพักมาเช้าก็มาลองเบิ่งเด้อพี่น้อง กับข้าวแซ่บ อากาศดีพี่น้อง ผู้ใดสนใจสอบถามที่จองห้องพักก็ทักมาได้เด้อพี่น้อง มามีดอกว่าเป็นคนจอง <laughs> เมื่อวานนี่ไปสวนพี่น้องบ่ทันละให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำไปเก็บบักม่วงไปเก็บผักตำลึงพี่น้อง ฝนตกตลอดเลยพี่น้องจันทบุรีมา ตั้งแต่วันอังคารมื้อนี้ก็วันศุกร์แหละพี่น้องฝนตกคุมื้อตกกลางคืนพี่น้องแต่มามื้อแรกนะ กลางเว้นก็ตก แต่มื้อนี้โชคดีพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ตกเลยพี่น้องตกแห้งเติบ นอนดังจวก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  แต่ว่าตื่นมากะชี้ครึมครึมชี้สวยๆมากะแดดออก โอ้มาทะเลฝนตกก็บ่อยากเฮาได้เนาะพี่น้องคันแดดออกไข่แด พี่น้อง ตั้งแต่ไปเที่ยวทะเลก็มาหาดนี่แหละพี่น้อง หาดสวยสวยแหละ หาดใหญ่ แบบ ย่างไปจนแบบพี่น้อง แม่น้องสิงห์ว่านาจะเป็นกิโลนะหาดแบบ หาดสวยหาดใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ แดดดี้แล้วย่างไปจนฮอดสุด โค้งของอันมุม เขาน้อยๆนะพี่น้องเราย่างไป แดดดี้เราหมักย่างพี่น้อง เราไปเหตุงานอยู่ไสเราก็มีแต่ย่างเลยพี่น้อง เพิ่นก็พามาสองเถื่อเลยพี่น้อง เมื่อก่อนก็บ่ทันเราเคยมา แล้ว happy ก็เลยมาอีกครับ แต่คันมีโอกาส daddy เพิ่นมากลับจากต่างประเทศเพิ่นก็พาไปเที่ยวตลอดเลยพี่น้อง พาไปเที่ยว happy ยากลูกยากเต้าก็แดวไปกันเลย ม่วนพี่น้องอยู่นำเพิ่นก็ เป็นครอบครัว ซอยเบิ่งน้องสิงห์นำ ครับ บ่เพิ่นบ่ซอยนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ได้พี่น้องเพิ่นซอยเบิดทุกอย่าง ว้า น้ำขึ้นมาหาละบาดนี้เว้ย วิ่งสิวิ่งไปเอาเร็วเร็ว โอ้ตายบาดนี้มือ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ มือ ครับแต่ว่าลูกอย่าไปเด้อ ลูกอย่าลงไปนะคะ กลัว ใครแน่แต่เพิ่นบ่ดื้อเฮาได้พี่น้อง เว้าฟังความแน่ <laughs> ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเด็กน้อยผู้ชาย แต่ว่าแม่น้องสิงก็เลี้ยงมาหลายคนเลยพี่น้องมาหลายรุ่นเลยใหญ่หลายรุ่นเลย ใหญ่3 รุ่น 4 รุ่นเลย
ครับแม่ครับ
ขาลูก
พวก
โอ้ยกลัวค่ะ หลายรุ่นแล้วมาอยู่ประเทศไทยก็หลายรุ่นเลย แบบ น้องบางคนก็แบบ ดื้อพี่น้อง ดื้อผู้ชายเนาะแบบ เกิดท้ายปีหัวปีนะแข่งกันอีหยังกันตีกันอีก อันนี้เราบ่มีหมู่กันมีหมู่ก็สิ โอ้ เอาขยับขึ้นมาแล้วโอ้ย ลูกข่อยกลัวพี่น้องญาตินะฉันเอาขึ้นมา โอเคแล้วไม่ถึงแล้วทีนี้ แม่น้องสิงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเมื่อแรงสิให้พี่น้องเบิ่งอีกว่าน้ำมันลดลงไปหลายส่ำใดเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องสิงหน่อยเด้อพี่น้อง คลิปกะจักสิถ่ายแนวใดดอกพี่น้องมัน บ่ต้องมี โอกาสที่ดีนะพี่น้องมันบ่ได้จังหวะก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องไปไสมาไสก็ ฝากขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจแม่น้องสิงก็ขอบคุณหลายๆบ่ได้ไปเยี่ยมไปหากันอย่าฟ้าว่ากันเลยพี่น้องอย่าฟ้าถิ่มฟ้าป้ากันเด้อ สบายดี